วางชะตาชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างทางด้านของการงานการเงินและความรักเดี๋ยวโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับมาแล้วครับชาวราศีมังกรครับช่วงนี้นะครับในเรื่องของราศีมังกรนั้นก็เรียกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการงานค่อนข้างดีเลยนะครับจะเห็นได้ว่าดาวพระศุกร์นั้นเข้าโคจรมาอยู่ในภพสุภะนะครับแปลว่าจะมีความคล่องลื่นสะดวกนะครับในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับก็มีส่วนของความท้าทายนะครับในเรื่องของการงานครับที่ทำให้คุณจะต้องมีรายจ่ายเยอะมากในเรื่องของงานของคุณนะครับนั่นก็คืออุปสรรคอันเดียวเลยครับที่ทำให้งานของคุณนั้นติดขัดนิดหน่อยแต่มันจะเดินหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้ไปทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับก็จะช่วยเสริมดวงบารมีได้เป็นอย่างดีครับในด้านของการเงินแล้วนะครับตกเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่ารายจ่ายจากเรื่องของคนในครอบครัวของคุณค่อนข้างมากเลยนะครับและคนในครอบครัวของคุณอาจจะมาขอยืมตังค์นะครับหรือมีเหตุทำให้คุณต้องจ่ายเงินออกไปทำให้กระเป๋าสตางค์รั่วพอสมควรด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับในด้านของความรักแล้วนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ความรักตกอรินะครับมีความรักที่มีปัญหามีการโต้เถียงโต้แย้งกันนะครับและก็มีมือที่3ที่จะเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังมือที่3อีกด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ